กดไปเลยครับ รอบสุดท้าย ขอสักสามแสงนะครับ สอง สาม อะไรก็ได้ที่มากกว่า เก้าสิบสอง ร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ Over Underscore Top Up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการเปิดแพ็ค วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เติมมา หนึ่งหมื่น point นะครับ ผมจะมาเปิดแพ็คนี้นะครับ เป็นแพ็คใหม่นะครับ กล่องลิมิตโปรโมชั่นฤดูหนาวนะครับ นี่ครับ แพ็คนี้นะครับ เราจะต้องเปิดให้ครบ แปด ครั้งนะครับ มันถึงจะการันตี เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดไม่ครบ แปด ครั้งนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสได้การ์ดพวกนี้เยอะมากนะครับ มันก็จะไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเปิด แปด ครั้งเนี่ย เราได้ตัวมากกว่า เก้าสิบสอง นะครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอน ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ รอบแรก ก็ไม่หวังอะไรอยู่แล้วนะครับ รอบแรกเนี่ย ต่อเลยครับ รอบที่สอง นี่ครับเพื่อนๆ มันจะได้เกลือก่อนนะครับ แรกๆได้ดูเด็กแล้วนะครับ สองตัว รอบที่สี่นะครับ อาจจะได้ลุ้นนะครับ รอบนี้ หนึ่งแสง สองแสง โปรตุเกสครับ อาร์ เอ็ม อาร์นาเซอร์ โอ้โห เป็นนักเตะ แปดสิบห้า สองตัวนะครับ ก็คืออันนี้ออกแล้วนะครับเพื่อนๆ เกลือนะครับ ต่อรอบที่ห้าครับ หนึ่งแสนครับ อันนี้ได้เงิน สองเอ็ม นะครับ ตอนนี้เหลือสามอันนะครับ เหลือมาสเคลาโน่นะครับ แล้วก็ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้า แล้วก็ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบห้า นะครับ ก็รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นมาสเคลาโน่นะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับเพื่อนๆ เนเธอร์แลนด์ครับ ซี บี เป็นแฟรงค์ไลกาดครับ อันนี้น่าจะเป็น แปดสิบแปดถึงเก้าสิบห้า นะครับ เกลือมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้โอ้โห เราเปิดมา หกพัน เนี่ยต้องบอกว่าเกลือมากนะครับ แล้วก็รอบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นมาสเคลาโน่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ และก็รอบสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ลุ้น เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้า นะครับ ผมใจไม่ดีเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอไปดูราคา เก้าสิบสอง ก่อนนะครับ นี่ครับ ตัว เก้าสิบสอง นะครับ ก็มีหลายราคานะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ไปจนถึง สิบ กว่า เอ็ม เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามา เก้าสิบสอง ก็ขอเป็นโรนัลโดแล้วกันนะครับ กดไปเลยครับ รอบสุดท้าย ขอสักสามแสงนะครับ สอง สาม อะไรก็ได้ที่มากกว่า เก้าสิบสอง เป็นนักเตะไอคอนครับ เยอรมัน กองหน้า โอ้โห แกนมุลเลอร์ครับเพื่อนๆ โอ้โห โคตรเกลือนะครับ แย่จัดเลยครับเพื่อนๆ สิบแปด เอ็ม นะครับ โอ้โห เราขายกันเต็มตลาดด้วยครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่แย่มากนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับกับการเติมแพ็กเกมนี้ เราเหลืออีก สองพัน นะครับ ผมขอเปิดอันนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ เผื่อได้มาสเคลาโน เป็นนักเตะคลาสใหม่ครับ ฝรั่งเศส โอ้โห ยังตามมาหลอกหลอนจนถึงแพ็คนี้ครับ แต่เรายังดีนะครับ เราได้มาสเคลาโน โอ้โห ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆ ยังโชคดีที่ได้มาสเคลาโนมานะครับ สรุปเลยนะครับ เราได้ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็ได้มาสเคมาสองตัว คุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่ว่าเราจะตีติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาตีกันเลย ก็มีตีอาเล่นนะครับเพื่อนๆ ถ้าตีติดเนี่ยก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าตีไม่ติดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เจ๋ง มาหน่อย โอ้โห ได้อีกหนึ่งรอบครับ ขอหน่อย เรียบร้อยครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นอะไรที่แย่มากนะครับ ขอลุ้นซาบอต้าอีกนิดนึง ขอปลอบใจผมหน่อยละกัน ไม่มีครับ โอ้โห ณ จุดๆนี้เนี่ย ต้องบอกว่า แย่มากครับเพื่อนๆ เลิกเติมครับ แบบนี้ไม่ไหวครับ โอ้โห คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ